นั้นท่านอย่าเพิ่งให้เสียชื่อท่านเข้ามาเนี่ยท่านดูรายการผมไปก่อนนะดูรายการอื่นไปก่อนประกอบไปก่อนถามตัวเองว่าท่านเข้ามาเนี่ยท่านชอบพระเก่า หรือท่านชอบพระใหม่ หรือชอบนะพระอย่างไรท่านดูก่อนถ้าชอบพระเก่าผมแนะนำนะครับถ้าชอบพระเก่าเนี่ยคุณก็ไปดูเซียนดังๆไม่ว่าคุณต้อยเมืองนนท์นะคุณพยัคฆ์คำพันธ์นะหรือว่าคุณป๋องสุพรรณหรือใครต่อใครนะที่เขาจัดรายการคุณก็ไปดูเขานะครับนะคุณลักษณ์ศรีเกต นะคุณไปดูเขาแต่ถ้าคุณนะคุณบอกว่าพระเก่ามันไกลเกินเอื้อมเอาไว้ก่อนคุณก็มาดูรายการอย่างผม นะดูรายการอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะพูดถึง พระใหม่ที่เปิดจองผมจะพูดถึงพระใหม่ที่จับต้องได้ผมจะพูดถึงเกจิที่สร้างพระ นะในปัจจุบัน ที่มีกระแสอยู่ นะแล้วแบบนี้เล่นง่าย ราคาองค์ละสามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งไม่เกินความนะที่ท่านอยากจะได้มาครอบครองแล้วท่านก็เล่นได้ไม่จำเป็นต้องเช่าเยอะ ท่านมาสตาร์ทจากตรงนี้แล้วผมบอกว่าท่านอย่าออกจากงานประจำเด็ดขาด ตีคู่ไปเลย นะทำงานแบบตีคู่ขนานไป เอาตรงนี้เนี่ยเป็นงานอดิเรกงานประจำทำท่านเป็นอะไรท่านเป็นยามท่านเป็นยาม ท่านเป็นอะไรท่านเป็นคนขายไม้กวาดขายไม้กวาดไปขายผลไม้ดองขายผลไม้ดองไป มีงานประจำทำงานประจำไปทำไมผมถึงยกตัวอย่างแบบนี้เพราะว่าผมเจอแล้ว เจอ นะเจอแฟนรายการผมที่เป็นยามเจอแฟนรายการผมที่ขายไม้กวาดเจอแฟนแฟนรายการผมที่ขายผลไม้ดองผมบอกว่าคุณอย่ารีบเพื่อจะเข้ามาขายพระ คุณเก็บประสบการณ์ไว้แล้วคุณก็ทำอาชีพของคุณไปแล้วก็ตีคู่นะคุณได้รายได้มาคุณเก็บเล็กเก็บน้อยศึกษาประสบการณ์ไว้แล้วก็ลองดูนะบางคนเนี่ยนะขายนะขายของดองนะท่านมีตู้อยู่ท่านเว้นที่ไว้อีกนิดนึงนะเอาพระวางไว้ในตู้ท่าน นะรุ่นนู้นรุ่นนี้วางไว้แล้วก็นะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขายผลไม้ดองนะคนก็จะมองพระท่านนะบอกว่าเอ๊ะผลไม้ดองทำไมมีพระด้วยนะท่านก็ นะท่านก็ นะบอกได้ว่าเนี่ยไปมาวัดนู้นวัดนี้นะจะเช่าไหมอะไรไหมเช่าต่อได้นะแต่ตอนนี้ผมให้โชว์ไปก่อนท่านก็ทำได้ครับ แล้วตรงนี้เนี่ย มันเป็นอาชีพเสริมที่ท่านสามารถจะทำได้ทันที แล้วท่านทำเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์รองรับแล้วทุกท่านก็ดูออนไลน์อยู่แล้ว บางคนเนี่ยเสียเงิน YouTube นะครับท่านรู้ไหมบางคนเสียเงินค่าเน็ตเนี่ยเพื่อดู YouTube เนี่ย ผมเห็นท่านดูเรื่องไร้สาระตั้งเยอะแยะ นะแต่เดี๋ยวนี้นะเพื่อนผมนะแฟนรายการผมที่เป็นยามไม่เอาแล้วครับไม่ดูเรื่องไร้สาระแล้วครับไม่ไปดูนะไม่ไปไม่ไปดูสิ่งที่ไร้สาระไปวันๆมาดูรายการผมแล้วก็มาเก็บตวงเอานะเอาความรู้ไป นะว่าเกจิองค์ไหนน่าเก็บองค์นู้นน่าเก็บองค์นี้น่าเก็บไปเช่ามาสองสามร้อยนะ เป็นยามนั่งเฝ้ายามสองสามร้อยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายพระนะถ่ายพระแล้วโพสต์ลงพักพวกขอซื้อต่อ นะเช่ามาสองร้อยพักพวกขอซื้อต่อขายในราคาสี่ร้อยได้สองร้อยนั่งทั้งวัน นั่งเป็นยามทั้งวันโพสต์เช้ายันเย็นได้สองร้อยไปทำอะไรได้ล่ะครับ ไปทำอะไรได้ได้เงินมา นั่นเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆนะยังได้เงินใช้นะผมบอกว่าอาชีพนี้ ท่านรู้ไหมไม่มีเกษียณ ท่านทำจนท่านนะท่านสิ้นอายุขัยได้เลย เพราะอะไรฮะเพราะยุคนี้มันอำนวย นะถ้าไปสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันคุณจะต้องไปเปิดหน้าร้านจะต้องไปเช่าพื้นที่แล้วถ้าคุณแก่แล้วคุณจะเดินกำลังเอาอะไรที่ไหนไปเช่าพื้นที่เรา นะจะไปเช่าพื้นที่เดือนละเป็นหมื่นนะไปเช่าหน้าร้านแล้วขายนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง คุณนอนอยู่กับเตียงครับนะนอนอยู่กับเตียงเอามือถือนะไปบอกลูกหลานบอกเอาพระมาให้พ่อหน่อยสิเอาพระมาให้ลุงหน่อยเดี๋ยวลุงจะถ่ายรูปนะถ่ายรูปลงแล้วก็อธิบายแล้วโพสต์ลงไปปรากฏว่าลุงเป็นเพื่อนกับชาวมาเลฮะ ลุงเป็นเพื่อนกับชาวมาเลชาวมาเลเปิดเฟซเห็นลุงปุ๊บแม่บอกเลยทักมาเลยลุงองค์นี้เท่าไหร่ ลุงนอนอยู่กับเตียกับเตียงนะลุงก็บอกไปว่าองค์นี้ สามพัน ในทางนู้นบอก สามพัน นะขอซื้อเลยลุงลุงนอนอยู่กับเตียงบอกว่าขายเรียบร้อยแล้วไอ้ สามพัน โอนเงินเข้ามาบัญชีนี้นะแล้วก็ลุงก็บอกว่าไอ้น้อง เดี๋ยวไปบอกให้ไปรษณีย์มาเอาพระเอาพระหน่อยนะไปส่งไปรษณีย์เดี๋ยวนี้เขาเรียกมาถึงที่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปส่งนะมันมีเขารับเข้ามาก็ไปส่งได้หรือไม่เราก็จ้างเด็กให้ไปส่งอยู่กับบ้านครับทำได้ไหมทำได้ครับ มันอยู่ที่เรานะครับว่าเราจะทำหรือไม่ อย่างไรเท่านั้นเองมันทำได้หมดแล้วครับยิ่งถ้าท่านมีพระ ที่เป็นพระที่หายากในลักษณะที่คนเขาหากันอยู่เนี่ยท่านโพสต์ลงไปนะแล้วท่านขายนะในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับไม่ขายเวอร์เหมือนคนอื่นเขานะท่านก็ได้เงินใช้ นะถ้าท่านจะขายนะแบบนะแบบที่ว่าต่ำกว่าชาวบ้านเพราะว่าท่านเก็บมานานเก็บมานานแล้ว นะพระองค์นี้สมัยเมื่อก่อนท่านเก็บมาท่านเช่ามาสามร้อย เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันสามพัน ท่านจะขายสองพันก็ได้ ใช่ป่ะนะตรงนี้เนี่ยผมบอกว่ามันเป็นโอกาส นะท่านเข้ามาดูผมเนี่ยท่านจะมีท่านจะมีช่องทางมีลู่ทาง แล้วผมบอกนะครับว่ามันไม่ใช่ นะมันไม่ใช่แค่อย่างนั้นท่านตีคู่ขนานไปก็ได้นะท่านเล่นเนี่ย นะท่านก็ไปดูเดี๋ยวนี้มันมีความรู้หมดทุกอย่าง นะท่านไม่ต้องไปเรียนที่ไหนฮะ ท่านดูรายการผมท่านเปิดท่านข้องใจท่านเข้าไปใน YouTube นะท่านข้องใจเรื่องอะไรล่ะท่านบอกว่าผมพูดไม่เคลียร์นะประวัตินะประวัติเจ้าคุณนอพูดมานิดหน่อยไม่เคลียร์แต่เริ่มชอบเจ้าคุณนอนะท่านก็พิมพ์เข้าไปหาครับพิมพ์เข้าไปนะประวัติเจ้าคุณนอขึ้นพรึบมาเลยท่านก็ลองไปฟังดูนะรุ่นไหนน่าเก็บรุ่นไหนน่าเก็บ นะครับเดี๋ยวนี้มันเต็มไปหมดท่านมีปัญหาเรื่องว่าเอ๊ะจะโพสต์ยังไงโพสต์ขายพระยังไงท่าน search เข้าไปเขียนว่า แนะนำเรื่องการโพสต์ขายพระใน YouTube มันขึ้นมาสอนท่านหมด ทุกอย่างมันสอนท่านหมดอยู่ในนั้นทั้งหมด มันยากตรงไหนที่ท่านจะเรียนรู้ครับมันไม่ยากเลยช่องทางมันมีหมดเลยเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยทำอะไรยากลำบากเดี๋ยวนี้มันง่ายไปหมด นั้นมันก็อยู่ที่ท่านแหละท่านอยู่กับบ้านท่านก็เรียนได้ไม่ใช่เรียนไม่ได้นะครับนะท่านเรียนได้ทุกอย่างตอนเนี้ย ประวัติเนี่ยนะครับเกจิมีทุกองค์ นะมีทุกองค์ท่านลองเข้าไปดูถ้าท่านจะรู้ประวัตินะ ท่านเข้าไปดูเลยมีทุกองค์ นั่นผมถึงบอกว่าตรงนี้เนี่ย ท่านเข้ามาเถอะ ท่านเข้ามาเถอะนะผมเนี่ยนะฮะผมบอกนะครับนะนี่ นะเดี๋ยวสองสามวันเดี๋ยวทหารจะมาผมหาผมอีกนะ นะวันอาทิตย์เหรอ วันอาทิตย์นะทหารฮะทหารเป็นแฟนรายการแล้วก็นะเช่าพระชอบพระแต่ชอบเครื่องรางนะมาสี่นายนี่ฮะ ตำรวจก็มีนะตำรวจก็มีที่เป็นแฟนรายการอยู่ใครเป็นทหารบ้างใครเป็นตำรวจบ้างลองทักเข้ามาก็ได้นะเขาจะได้รู้ว่าแฟนรายการผมเนี่ยหลากหลายอาชีพ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีอาชีพนะจำกัดนะครับของเราเนี่ยถ้าบอกว่าทุกอาชีพก็สากกระเบือยันเรือรบเลยแหละเพราะว่าผมเป็นมิตรกับทุกสาขาอาชีพเราไม่ไปดูหมิ่นดูแคลนไม่ไปด้อยค่าใครผู้ใดสักคนที่มาเป็นแฟนรายการผมนะผมต้อนรับหมด แม้ท่านจะเป็น นะที่เข้ามาแล้วทักบอกคนทำงานก่อสร้างเข้ามาแล้วครับนะนั่นน่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมต้อนรับท่านหมดทุกคน ยิ่งท่านนะยิ่งท่านมีความมานะพยายามยังไม่มีอะไรทำเป็นหลักแหล่งท่านเข้ามาตักตวงไว้ ผมว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นอาชีพได้ผมบอกว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดตอนนี้ท่านเข้ามาท่านไปฝึกเลี่ยมพระไว้ การเลี่ยมพระเนี่ยนะเป็นงานที่ ผมบอกฮะเป็นงานฝีมือที่มีเกียรตินะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยต่างชาตินะต้องการงานเลี่ยมเยอะมากเพราะว่างานเลี่ยมพระในต่างประเทศจะแพง นะในไทยงานเลี่ยมพระจะราคาถูกกว่า แต่เราใช้ปริมาณในการทำ แล้วก็ทำให้สวยๆเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ นะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ นั้นผมบอกว่าตรงนี้เนี่ย นะท่านสามารถจะเข้ามาเรียนรู้ได้ แล้วถ้าท่านทำได้ช่องทางเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น นั้นผมบอกนะครับตรงนี้เนี่ยท่านเข้ามานะผมเชื่อว่า ท่านได้ประโยชน์ ผมไม่เอาเรื่องไร้สาระมาพูดนะครับ ผมเอาเรื่องที่มีสาระมาบอกท่านมีความเคลื่อนไหวในวงการพระมาพูดให้ท่านฟัง ท่านจะได้ประโยชน์หลายอย่างถ้าท่านสามารถจะ เก็บตักตวงได้นะครับ นะเข้ามาถึงนะเรื่องราวหน่อยนะครับใกล้เวลาแล้วนะครับที่จะหมดเวลานะเอามาพูดถึงวัตถุมงคลสร้างใหม่ที่เขาเปิดจองหน่อยนะครับเหรียญนั่งพานรุ่นแรกรวยพันล้านของพระอาจารย์น็อต นะขึ้นลูกใหม่นะเกจิ ที่กำลังมาแรงอยู่นะครับ ท่านอยู่วัดตึก นะหิรัญราชอยู่ที่โพธารามราชบุรี องค์นี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับเหรียญนั่งพานรุ่นแรก เปิดจองแล้วจำนวนสร้างไม่มากใครสนใจก็จองกันได้นะครับรุ่นรวยพันล้านครับ นะเหรียญนั่งพานรุ่นแรกครับอ่ามาดูรูปหน่อยฮะนะดูรูปหน่อยรูปเหรียญเขายังไม่ได้ออกตัวอย่างยังไม่ได้ออกมานะครับ นะเป็นแบบอย่างนี้ก่อนนะครับนะเหรียญนั่งพานพระอาจารย์น็อตนะ เกจิวัดตึกหิรัญราชนะครับวัดแห่งนี้เนี่ย นะเมื่อก่อนนะ รัชกาลที่ห้าเคยเสด็จประพาสนะครับตอนที่ยังไม่ได้เป็นวัดนะครับนะแต่ขึ้นที่นะขึ้นที่ท่าน้ำนะครับณปัจจุบันเป็นวัดนะ มาพูดถึง นะเหรียญเสมาพรหมพันล้านฮะพรหมพันล้านหรือพรหมพันล้านหกหลวงปู่นินวรลาโภวัดสว่างอารมณ์ชลบุรีศิษย์พุทธาคมของหลวงพ่ออี หลวงพ่อทัด นะครับ นี่ นะเขาเปิดให้สั่งจองกระแสมาดีเหมือนกันรุ่นนี้นะครับนะมาดูหน่อย นะมาดูหน่อยนะครับของหลวงปู่นินวรลาโภ นี่นะหลวงปู่นินนะครับอันนี้เหรียญพรหมพันล้านหกนะพรหมพันล้านหกนะถ้าใครสนใจสั่งจองเนี่ยสอบถามคุณแดงเอกคัมภีร์ได้เขาก็เปิดจองรุ่นนี้เหมือนกันนะครับวัตถุมงคล นะครับวัตถุมงคล นะพระผง พิมพ์เสียนโตรุ่นมงคลมหาลาภ หลวงพ่อสิงห์นะครับวัดเขาหวายระยองนะครับนะมีเปิดให้ นะเปิดให้สั่งจองนะจะเสกในวันที่เก้าเดือนเก้าครับนะ วันที่เก้าเดือนเก้าเกจิเนี่ยโอ้โหนะฮะเกจินี่มาครบ นะหลายองค์ทีเดียวนะครับนะเกจิ ระยองนะครับนะใครที่ สนใจนะรุ่นนี้ก็ลองดูนะครับนะลองดูสั่งจองได้นะครับนะคุณเชิดคุณโตโน่พระเนื้อผงมีแนวโน้มจะแรงขึ้นต่อเนื่องไหมครับอาจารย์มีฮะ นะมีเท่าที่สังเกตนี่นะ เท่าที่สังเกตเนี่ยพระผงทั้งนั้นเลยตอนนี้ พระผงเสียนโตนี่ออกหลายวัดเลยนะ แล้วพระขุนแผนเนี่ยขยับกันเยอะเลย นะท่านจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนื้อผงเนี่ย นะพระปิดตาเห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าติดตามรายการผมเนี่ยท่านจะรู้ว่าเป็นระยะระยะเดี๋ยวอะไรจะออกมาบ้างเดี๋ยวท่านจะรู้นะครับเพราะว่านักสร้างเขาก็ต้องดูนะดูสถานการณ์ว่าเขาจะสร้างอะไรนะครับสร้างแล้วต้องต้องมีบวกฮะถ้าสร้างแล้วลบเขาก็ไม่ไม่สร้างนะครับเขาก็ต้องดูว่าเขาจะสร้างอะไร นะเขาก็ต้องโยนหินถามทางก่อน นะต้องดูกระแสฮะ นะสร้างพระก็ต้องดูกระแสตามๆกันนะฮะยกหนึ่งสมัยหนึ่งท่านจะเห็นนะครับว่านะไอ้ไข่เกลื่อนเมืองเลยนะตอนนี้ไอ้ไข่ก็เงียบไปนะครับ นะไอ้ไข่เงียบไปแล้วเราก็ต้องดูนะครับว่านะหนทางต่อไปเนี่ย จะเป็นอะไรที่เขาจัดสร้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเหรียญนะ นะเหรียญเนี่ยออกมาเยอะจนเหรียญเนี่ยแหมแน่นเลยฮะนะแล้วก็มาเข้าสู่ นะท้าวเวสสุวรรณ นะตอนนี้มาที่เนื้อผงก็จะท่านจะเห็นพระปิดตาเยอะมากเนื้อผงนะครับพระปิดตาพระสมเด็จพระขุนแผนนะเนื้อผงตอนนี้มากันเยอะเลยนะครับนะเสียนโตนะพระเนื้อผงนะเดี๋ยวดูฮะเนื้อผงเนื้อว่านจะไปได้ขนาดไหนอย่างไรนะครับ นะก็ต้องติดตามกันต่อไป